สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป Q&A นะครับผมที่ผมได้ถามไปนานแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะครับผมเพราะว่าผมรอจังหวะอยู่นะครับผมเพราะว่าจังหวะเนี่ยคือตอนเนี้ยคลิปที่ลงเนี่ยตอนเนี้ยคือจะเป็นวันที่ re-season พอดีนะครับคือถ้าเกิดผมลงคลิปฮีโร่เนี่ยมันก็จะดูเป็นของ patch เก่านะครับของเป็นซีซั่นเก่านะครับผมก็เลยถือโอกาสลงคลิป Q&A แทนเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะเป็นเรื่องคำถามแรกนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือช่องเราเนี่ยก็ใกล้จะถึง 20,000 sub แล้วนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 16,000นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่มาติดตามกันนะครับผมที่มาคอย support กันที่มาคอยช่วยเหลือกันคอยสนับสนุนกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคครับเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับผมจากคุณธนภูริพัฒน์คงเมืองนะครับ ชื่ออะไรเพศอะไรอายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับทำ YouTube มากี่ปีแล้วชอบอาหารอะไรชอบสัตว์อะไรเป็นคนยังไงชอบเล่นกีฬาอะไรทำไมถึงทำ YouTube ถามเยอะไปไหมพอดีกว่าก็ไม่เยอะนะครับผมก็ชื่อเบสนะครับผมเพศก็เป็นเพศชายนะครับอายุตอนนี้ก็26ปีแล้วนะครับสูงก็ประมาณ173ถึง174นะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้ชั่งนานแล้วก็อยู่ที่ประมาณ65ถึง69อะไรประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าอยู่ประมาณนี้นะทำ YouTube มากี่ปีแล้วจริงๆก็ทำจริงๆจังเนี่ยไม่นานนะครับประมาณปีหนึ่งแต่ถ้าแบบลงคลิปยิบยิบย่อยๆลงคลิปอะไรเนี่ยก็ประมาณ น่าจะ3ปีแล้วนะครับผม ชอบอาหารอะไรเป็นซี่โครงหมูทอดกระเทียมนะครับผมชอบมากๆเลยนะ ชอบสัตว์อะไรนะครับผมก็ชอบแมวนะครับเพราะว่าไม่ค่อยชอบหมาเท่าไหร่นะครับผมเป็นคนยังไงปกติแล้วเนี่ยคือผมก็เป็นคนง่ายๆนะครับอะไรก็ได้นะครับผมกินง่ายอยู่ง่ายนะครับผมแล้วก็ <laughs> เป็นแล้วก็ขี้เกียจมากด้วยนะครับ ชอบเล่นกีฬาอะไร ไม่ค่อยชอบเล่นกีฬานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าขี้เกียจแต่ว่าชอบดูนะครับผมแต่กีฬาที่ชอบก็มีบาสนะครับผม ทำไมถึงทำ YouTube จริงๆแล้วเนี่ยคือ ผมเริ่มทำ YouTube มาจากการที่มีคนอยากให้ผมสอนนะครับอย่างผมอยากจะสอนเพื่อนในกิลด์แล้วก็สอนเพื่อนในชีวิตจริงด้วยนะครับสอนคนในกิลด์ด้วยนะครับคือเขาก็อยากให้ผมสอนนะครับมาถามผมเยอะๆเข้าเนี่ยผมก็เลยแบบทำคลิปลง YouTube เลยแล้วกันนะครับผมมันง่ายดีนะครับก็จุดเริ่มต้นมาจากตรงนั้นเลยนะครับผมมาต่อกันที่คำถามที่2นะครับผมจากคุณสถีรัตน์อยู่ภูนะครับเป็นคนจังหวัดอะไรครับเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมคำถามต่อไปนะครับผมจากน้องโทสเตอร์นะครับชื่อช่องพี่อ่านว่าอะไรอ่านว่า best Ryouta ครับมาต่อกันที่คำถามต่อไปนะครับผมจากน้องคิริโตะ2008นะครับพี่อายุกี่ปีพี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรทำไมถึงตั้งชื่อว่า best Ryouta พี่ main ตัวอะไรครับ main สายอะไรอายุกี่ปีได้บอกไปแล้วนะครับผมโทรศัพท์ที่ใช้คือโทรศัพท์ iPhone 8 Plus นะครับส่วนชื่อ best Ryouta เนี่ยคำว่า Ryouta เนี่ยมันมาจาก1ตัวละครจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าคุโรโกะโนบาสเกตนะครับผมเป็น1ตัวละครที่พี่ชอบมากๆเลยนะที่ชื่อว่า Ryouta นะครับผมก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็น best Ryouta นะครับผมมันก็ดูเท่ดีนะครับผมเลยใช้เป็นชื่อนี้นะครับพี่ main ตัวอะไร จริงๆก็น่าคงจะเป็นลิเลน่าละกันนะครับผม main สายอะไรก็เป็นสาย mage นะครับ mid lane นะครับผมคำถามต่อไปนะครับผมจากน้องชิลาวัฒน์สมราตรีนะครับพี่ชอบเล่นตำแหน่งไหนที่สุดใน ROV ครับตำแหน่งที่พี่ชอบเล่นที่สุดเนี่ยก็คือ mid lane นะครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งตำแหน่งที่เล่นสนุกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม gank teamfight หรือว่าการเดินช่วยทีมนะครับ mid lane เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนมากตัว mid lane เนี่ยจะเป็นตัวที่จ่าย damage ได้หนักๆนะครับแล้วมันก็เล่นสนุกนะครับผมพวกตัว damage หนักๆเนี่ยคือชุดเดียวตายอะไรประมาณเนี้ยคือตำแหน่ง mid lane เนี่ยจริงๆอ่ะพี่เล่นมาตั้งแต่เกมอื่นแล้วนะครับผมพอมาเริ่มเล่น RoV เนี่ยก็เลยแบบเริ่มฝึกตำแหน่งนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่เราถนัดเนาะก็ประมาณนี้ครับมาต่อกันที่คำถามต่อไปนะครับผมจากน้องเนปจูนผู้ข้างรักซาต้าพี่เล่น RoV มากี่ปีแล้วคะแล้วขึ้นคอนครั้งแรกตอนซีซั่นที่เท่าไหร่คะ น่าจะเล่นมาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับผมก็เล่นเล่นหยุดหยุดนะครับไม่ได้เล่นต่อเนื่องนะครับก็เล่นตอนประมาณ ซีซั่น2นะครับผมตอนที่เล่นตอนนั้นเนี่ยก็สามารถขึ้นคอนได้เลยนะครับแต่ว่าคอนในตอนนั้นเนี่ยมันขึ้นยากกว่าตอนนี้มากเลยนะครับผมคำถามต่อไปจากน้อง Parallax CH นะครับ 1. พี่เล่นเกม MOBA เกมไหนมาก่อนที่จะมาเล่น RoV 2. ทำไมพี่ Ryouta ถึงเป็นผู้ชายที่ชอบเล่น mage มากกว่าตัวอื่นๆ 3. พี่หาแรงบันดาลใจจากที่ไหนบ้าง 1เลยเนี่ยที่พี่เล่นเกม MOBA มาก่อนก็จะเป็นเกม HoN กับ .A นะครับผม 2 ที่ทำไมพี่ถึงชอบเล่น mage ใช่ปะจริงๆแล้วเนี่ยพี่ชอบเล่น mid lane นะครับตัวไหนที่มันสามารถมายืน mid ได้เนี่ยพี่เล่นได้หมดเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็น mage เสมอไปนะครับแต่ว่า mage เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เล่นสนุกนะครับเพราะว่า mage เนี่ยมันเป็น พวกส่วนมากแบบตัวมันจะแบบ skill burst burst skill แรงๆอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นตัวที่พี่ชอบเล่นนะครับก็ประมาณนี้ครับ ส่วนพี่หาแรงบันดาลใจจากที่ไหนบ้างก็อย่างเช่นก็อาจจะหาจากการที่เราไปดูคนอื่นนะครับดูคนที่เราชอบนะครับผมแล้วก็ดูหนังอะไรเงี้ยก็ได้แรงบันดาลใจเหมือนกันนะครับหรือว่าดูอนิเมะบางเรื่องก็ได้แรงบันดาลใจเหมือนกันนะก็ประมาณนี้ครับผมต่อไปนะครับจากน้อง Private World นะครับอยากทราบว่าพี่เบสที่เสียงแสนละมุนนุ่มหล่อเรียนจบหรือยังคะแล้วถ้ายังไม่จบมีปัญหาอะไรกระทบกับการเรียนและการทำคลิปไหมคะหรือถ้าจบแล้วอยากรู้ว่าจัดสรรเวลาทำงานกับทำคลิปยังไงคะ ขอบคุณนะครับผมที่ชมกันนะครับว่าเสียงหล่อนะครับ คือพี่เรียนจบแล้วนะครับผมส่วนเรื่องจัดสรรเวลาการทำงานยังไงเนี่ยก็คือเราต้องแบ่งเวลานะครับผมเราทำคลิปกี่ชั่วโมงเราหาคลิปกี่ชั่วโมงนะครับผมมันจะได้ไม่ไปกระทบกับเวลาที่เราต้องทำงานนะครับก็ แบ่งเวลานะครับผมเราอย่าทำอะไรที่มันเกินเวลาอย่างเช่นถ้าเราเล่นเกมเราก็อย่าเล่นเกมเกินเวลานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมทำอะไรให้มันเป็นเวลาเป็นล็อกเป็นล็อกไปนะครับผม คำถามต่อไปนะครับผมจากน้องอาริกาโตะโกไซมัสนะครับ <laughs> พี่ก็อ่านไม่ออกนะครับว่าชื่ออะไร พี่ชอบฮีโร่ตัวไหนมากที่สุดคะ ฮีโร่ที่พี่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นมูลาดนะครับผมมันเป็นหนึ่งตัวที่เท่มากๆ แล้วก็เล่นยาก <laughs> ถ้าเล่นได้เนี่ยคือเท่มากๆนะครับผมก็ชอบมูลาดครับคำถามต่อไปจากน้องดีนะครับ พี่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตยังไง ประมาณว่ามีแนวคิดทัศนคติยังไงกับการใช้ชีวิต เป้าหมายในชีวิตของพี่เนี่ยก็คืออยากประสบความสำเร็จสักหนึ่งอย่างนะครับผมแล้วก็ทำให้พ่อแม่สบายนะครับ หรือไม่ก็คนที่เรารักเนี่ยสบายนะครับผมเท่านี้ก็น่าจะพอใจสำหรับพี่แล้วนะ ส่วนทัศนคติก็คือเราทำอะไรก็ได้ครับที่ไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นนะครับผมไม่ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่ไม่เดือดร้อนตัวเองด้วยนะครับ ไม่ทำให้ตัวเองลำบากด้วยนะครับ เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ คำถามต่อไปจากน้องโซบานะครับ พี่ตัดคลิปเองทำปกเองไหมครับ หรือมีทีมงานเบื้องหลังครับ ก็ทำเองทุกอย่างนะครับ ผมก็เพราะว่าไม่มีเงินจ้างนะครับ ผมก็เลยต้องทำเองนะครับ คำถามต่อไปนะครับ ผมจากคุณอากินะครับ ผมเมื่อไหร่จะมีระบบสมาชิกครับ จริงๆเนี่ยคือผมก็อยากมีนะครับ แต่ว่าผมกลัวที่จะดูแลทุกคนได้ไม่ทั่วถึงนะครับ ผมกลัวแบบสมัครสมาชิกช่องผมมาแล้วเนี่ย แล้วแบบไม่ได้รับการดูแลจากผมที่ดีพอเนี่ย ก็จะแบบว่า มันก็จะดูเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับผมคือผมก็อยากมีนะครับ แต่แบบ เดี๋ยวผมหาเวลาก่อนแล้วกัน หรือว่าทุกคนแบบอยากจะสนับสนุนผม อยากจะให้ผมมีเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์เยอะๆนะครับผม ถ้าเกิดคอมเมนต์เยอะมากพอเนี่ย ผมอาจจะเปิดระบบสมาชิกให้นะครับผม มาต่อกันที่คำถามต่อไปนะครับผมจากน้องพงสุรีเคชัยนะครับทำไมพี่ไม่ไลฟ์สดเล่นครับ หรือสร้างห้องเล่นกับคนดู จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็เคย stream นะครับผมแล้วก็สร้างห้องเล่นกับคนดูปกติเลยนะครับผมแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมที่มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะครับเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่ต้องทำนะครับผม stream ไปด้วยทำ YouTube ไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยมันค่อนข้างที่จะเปลืองพลังงานนะครับผมก็เลยหยุดที่จะ stream นะครับผมแล้วก็มาทำ YouTube อย่างเดียวนะครับผมก็รออนาคตนะครับ อนาคตเนี่ยอาจจะมีกลับมา stream นะครับ ก็ยังไงก็ตอนที่ผมกลับมา stream เนี่ยก็มาสนับสนุนผมด้วยนะครับ มา support ผมหน่อยนะครับ ผมก็มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์มาทักทายอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วนะครับ ก็รอติดตามนะครับ ผมอาจจะมีมานะครับ อาจจะกลับมา stream อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคำถามต่อไปจากน้องอภิสิทธิ์ไพบูลย์นะครับผมนอกจากเสียงหล่อละมุนแล้วหน้าตาพี่หล่อไหมครับ คือขอบคุณนะครับผมที่ชมเรื่องเสียงกันเข้ามานะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ ส่วนเรื่องหน้าตาเนี่ยก็ไม่หล่อเลยครับผมก็หน้าตาบ้านๆพื้นๆเลยนะครับผมอาจจะเห็นหน้าผมอยู่ในมุมไหนสักมุมในคลิปนี้แหละ <laughs> คำถามต่อไปจากน้องรักนะครับผม เอ้าสวัสดีน้องรัก พี่คิดยังไงกับคนที่มาด่ามาว่าครับทั้งในชีวิตจริงและในเกมนะครับ ก็คือถ้าเกิดมีคนมาด่าหรือมีคนมาว่าเราเนี่ยส่วนมากเนี่ยพี่จะไม่ค่อยคิดอะไรนะครับผมถ้าเกิดมันไม่ใช่คนสำคัญในชีวิตพี่นะครับ ถ้าเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นใครก็ได้ที่เขาสำคัญในชีวิตพี่แล้วมาด่าพี่เนี่ยอันนี้พี่จะรู้สึกนะครับผมแต่ถ้าเป็นคนที่แบบมันไม่ได้มามีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้มาช่วยอะไรเราเนี่ยคือ เราอย่าใส่ใจกับคำพูดของคนพวกนี้นะครับผมเพราะว่าคนที่เขาไม่ชอบเราเนี่ยยังไงเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเรานะครับต่อให้เราจะทำตัวดีแค่ไหนต่อให้เราจะพูดดีแค่ไหนเนี่ยเขาเลือกที่จะไม่ชอบเราแล้วเขาก็น่าจะไม่ชอบเราไปตลอดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามแคร์คนที่เขาแคร์เรานะครับใส่ใจกับคนที่เขาใส่ใจเราดีกว่านะครับผมมีเพื่อนที่ดีก็ดีนะครับผมแต่ถ้ามีเพื่อนที่ไม่ดีเนี่ยก็มีเพื่อนที่คอยด่าคอยอะไรเนี่ยแล้วมันด่าในทางที่ไม่ดีด่าแล้วแบบไม่ได้สอนเราเนี่ยคืออย่าไปใส่ใจมากนะครับกับคำพูดของคนพวกนี้นะครับผมอย่างที่เขาบอกกันนะครับผมถ้าเกิดเราเลือกแคร์คำพูดของคนทุกคนในโลกเนี่ย มันจะทำให้เราเครียดแล้วก็ปวดหัวนะครับผมเราเลือกแคร์กับคนที่เขาแคร์เรานะครับผมประมาณนี้ครับ คำถามต่อไปนะครับผมจากคุณ <laughs> คุณอะไรนี่ คุณบุรุษปริศนาแล้วกันนะครับผมเขาไม่มีชื่อเนาะเคยท้อจนอยากจะเลิกทำคลิปไหมครับ เคยท้อนะครับผมช่วงที่แบบว่ารู้สึกว่าลงคลิปไปแล้วไม่มีคนดูนะครับไม่มีคนกดไลค์ให้เนี่ยมันก็มีท้อนะครับแต่ถึงขั้นเลิกทำคลิปไหมเนี่ยแบบมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับผมเพราะว่าการที่ผมทำคลิปเนี่ยผมยังสนุกอยู่ผมยังมีความสุขอยู่ผมยังชอบในการที่จะทำคลิปลง YouTube ต่อไปอยู่นะครับเพราะว่าการที่ผมลงคลิปต่อไปเนี่ยถึงมันจะไม่มีคนดูคนดูจะไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าคนที่เขาเข้ามาดูผมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาต้องได้อะไรกลับไปบ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับมันก็มีหยิบมีอะไรไปบ้างนะครับคือผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งผมสามารถสอนได้ทุกอย่างนะครับผมก็สอนได้ดีเป็นบางตัวแล้วก็สอนพื้นฐานในหลายๆตัวได้นะครับผมเพราะว่าผมก็พอมีประสบการณ์มาบ้างนะครับผมอันไหนที่มันดีทุกคนก็หยิบไปนะครับผมอันไหนที่มันไม่ดีอันไหนที่มันเป็นข้อผิดพลาดเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องเอาไปทำตามผมนะครับเอาแต่สิ่งที่ดีๆไปนะครับผมทุกคนแบบจะได้แบบว่าพัฒนาขึ้นนะครับจริงๆเนี่ยคือผมอยากให้วงการเกมของบ้านเราเนี่ยมันพัฒนาขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าผมรักในการเล่นเกมนะครับผมก็เลยแบบเลือกที่จะทำคลิปลง YouTube คลิปสอนเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าผมก็พอจะมีประสบการณ์มาพอสมควรนะครับก็เล่นเกมมาค่อนข้างเยอะนะครับก็คิดว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยสิ่งที่ผมสอนไปเนี่ยมันจะพอเป็นประโยชน์กับทุกคนได้บ้างเท่านี้คือผมก็พอใจแล้วผมก็มีความสุขแล้วครับผมทำไมผมพูดเท่อย่างวะพูดให้มันเท่เพื่ออะไร <laughs> แต่จริงๆแล้วผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะคือแบบอยากให้คนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยมันได้อะไรจากคลิปผมไปอ่ะมันไม่ได้เข้ามาดูเฉยๆอ่ะประมาณเนี้ยครับคำถามต่อไปนะครับผมจากน้องเลนสล็อตอันเบียนนะครับผม พี่มีไอดอลเป็นใครเหรอครับไอดอลของพี่เหรอครับก็คือตัวพี่เองนี่แหละครับ <laughs> ไม่ใช่ครับผมใครจะมีไอดอลเป็นตัวเองนะก็อวยไปถ้าไอดอลในการทำ YouTube เนี่ยก็คือพี่เอก Hard Rocker นะครับคือพี่เอกเนี่ยเป็นคนที่ทำคลิปออกมาเนี่ยได้น่าดูมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงที่แกพูดหรือเสียงที่พี่แกพากย์นะครับคือคลิป2ชั่วโมงเนี่ยผมก็สามารถดูจนจบได้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็คงเป็นเหมือนผมนะครับคือดูจนจบดูจนหลับได้เลยนะครับผมดูเพลินมากๆเลยนะสำหรับคลิปของพี่เอกนะครับผมคือผมก็อยากทำคลิปให้ได้แบบนั้นนะครับแบบ พูดอะไรไปก็มีแต่คนชอบอะไรประมาณนี้คือเหมือน มันดึงดูดอะเนาะคือผมก็อยากได้อย่างนั้นนะครับผมก็จะพยายามนะครับ ถ้าเกิดเป็นไอดอลในการเล่นเกมนะครับผมคือ ผมชอบมิราเคิลนะครับคนนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับแต่ว่าเป็นผู้เล่นจากเกม Dota 2 นะครับถ้าเกิดใครเล่น Dota 2 มาเนี่ยก็จะรู้จักมิราเคิลนะครับเป็นหนึ่งคนที่เล่นตำแหน่ง mid lane เนี่ยโคตรดุดันนะครับผมเล่นโหดมากๆนะแล้วแบบ skill play แบบโคตรโหดนะครับผมแต่ถ้าเอาคนไทยนะครับเอาใกล้ๆตัวก็มีนอนันครับผมนอนันเป็นหนึ่งคนที่ผมชอบมากๆตั้งแต่สมัยที่เล่นเกมเก่านะครับผมเกมฮอนนะครับผมชอบนอนันตั้งแต่เกมนั้นแล้วนะครับแล้วก็พี่นอนันเนี่ยคือเขา stream สนุกด้วยนะครับผมฮาด้วยนะครับก็ ลองไปติดตามกันได้นะครับแต่ว่าเขาก็น่าจะดังกว่าผมแล้วเนาะสำหรับนอนันนะครับอีกคนนึงก็จะเป็นกิจงายนะครับผมคือน้องกิจงายเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ skill play สูงมากๆแล้วก็เล่นเก่งมากๆด้วยนะครับผมไม่ว่าจะมีฮีโร่ตัวไหนแบบออกมาเนี่ยกิจงายเนี่ยก็จะสามารถเล่นฮีโร่ตัวนั้นออกมาได้แบบโหดจัดแบบมหาโหดเลยนะครับผมก็ ประมาณนี้สำหรับไอดอลของผมนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิป Q&A นะครับก็มีหลายๆคนถามเข้ามาเยอะมากๆคนที่ผมไม่ได้ยกมาเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าถามมันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับผมเลือกมาก็ประมาณ20คำถามได้เลยนะครับผมก็ยังไงก็อีกครั้งก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมที่ติดตามกันมาถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็อยากให้ติดตามกันไปตลอดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ